<laughs> ทุกคนเมื่อนี่ค่อยซื้อเกลือหมานะค่ะพญายาวอย่าไห่เห็นนั่นซื้อเดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์ไปสั่นค่ะทุกคนนี่ยลาภก็เลยต้มอุ่นนะคะอบ่มีแอลกอฮอล์นะคะทุกคนมาหอดบ้านพญายักษ์กะล็อกกะเฮ็ดอาหารไว้ฐานนะคะแต่ว่ายังบม่ฮันในสุกนะคะทุกคนทั้งร้อยอีกประมาณสี่สิบผ่านาที โอเคแล้วก็พึ่งจะต้มมันฝรั่งนะคะนะคะก็จะจิบอ่าเกริกก้อนนะคะทุกคนเกริกเกริกสวัสดีครับ FC is it afternoon we take little glögg is t called glögg in Sweden is t like a glöw wine in Germany อืมใครๆไว้แล้วค่ะทุกคนแต่ว่าแห่งบ่มีอ่าแอลกอฮอ Alkoholfri. Free. Alkoholfri. Free yeah. och mm. uh, lite uh, vin med mycket starka kryddor. Kryddor. Vid uh, russin mm. och mandel. Mandel. Jag vet inte vad det heter i in, in, in thailändska. I name? In Thailand är... Jag vet inte. Det ser ut som nötter. Ja. Det är väldigt gott. ฮิสมัดกันนะคะ <c oughs> <c oughs> เขาเอืน้นว่าเขาเอื้นเกลือกนะคะ <c oughs> มาค่ะทุกคนมาจิบเกลือกนะคะเ <c oughs> มื่อนี้ยพี่เหญ่พลังบอกให้ฟังว่าเดียวไม,ม่มาจับไก่ไปกินนะคะไกต่ตายสองตัวะคะ่ะทุกคนเราเห็นไก่หอก <c oughs> När ni lagar lilla hackor, börja med att prata om att äta och ta kyckling. Ja, det är skrikande utomhus. Den är väldigt tyst. Den Så åt sidan. Sen har hon suttit där, i hörnet. Oj. Det är Ull det der Agle kan inte gå dit. Hon kan inte springa. Men hon är tung. Kanske kan de inte ta ไก่ตัวนั้นมันเท่าแล,ะละ้วแหะมันอ้วนน่ะคะ่ะแล้วที่นี่เยี่ยว mm hmm. นะพยายาม <haw> ที่จะเอาไปแต่นหนักก็เลยสี่เอาไปบม่ได้ก็เลยว่า maybe haw hawk hawk no it's small <S okay small because they cannot take up mm hmm. eagle is very big อ๋อแลว้วาบางทีอาจจะว่ามันเยี่ยวอาจจะเป็นฮอกก็สั้นฮอกนะคืออ๋านกอ๋นกคือกาล่ะ, <c oughs> นนะคะ่ะนกที่มหาจับสัตว์ตัวน้อยๆไปกินนะคะ They take the sick one because mm. they cannot run it. she cannot mm. run. Mm. Mm. Yeah. <clears throat> and the other one, they don't come out. Mm. They sit on the buskin. <laughs> mm. Now they go in, I think. Mm. <clears throat> I try to give them food and they sit there. Det går inte upp. Inga ägg på dig. ägg. Jag tänkte att de är inte. Ja, kanske. Det har Ja, det bör. Det har aldrig hänt förut. Jag är väldigt förvirrad of det.

ทายก็พากันกินทั้งคุยทั้งกินนะคะตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะคอยตักซองเท่อเลยค่ะทุกคนครับคุณครับสวัสดีครับครับคุณครับ full food today also อร์เยอแต่กอด d อลคอลพุดดิ้งตักเสนอฟอร์ลอกมอดเป็นตะปมแม่ this uh, <am> easy but ต o ปว t ตัว we forget นายไอ้เต็ยอเออฟ่ตนี่อะไรเอมโ่อยตอกอัเด้ไม่ไสโอเคยรอโอเคกดโอเคยูแอรวออใเือนิ่งค่ะทุกคนกินไหเบอร์ขาตักซองเชื่อนะคะโอเคบายบายสวัสดีครับอ ตอนนี้คันกับกินอิมแล้วนะคะพญายเฟรงกับขึ้นไปพักผ่อนแล้วนะคะค่ะวันนี้เขาก็มาคุยกันท้ากยกันประจําวันนะคะทุกคนก่อนอื่นค่อยต้องขอกราบขอบคุณ f อฟทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกบ่าวาจะาทั้งช่อง youtube หรือทั้งเพจ a c e b o o k นะคะค่ะเมื่อน,นี้ค่อยก็จะมาตอบคําถามเอฟซท่านหนึ่งนะคะที่ถามว่า บ่มีไฟฟ้าตีกินขา้าวแยมเลยก็จุดเทียนมาสั่นค่ะอ่าช่วงนี้นะเป็นช่วงหนาหนาวนะคะก็จะเขา้าอ่าในช่วงของเทศกาคลคริสต์มาสนะคะในช่วงหนาหนาวประเทศหนาวประเทศสวีเดนนี่เขาก็จะชอบจุดเทียนกันนะคะมันอาจจะเป็นวัฒนธรรมเขาประเภทนี้เขากระบื้นะคะแต่ว่าเขาจะจุดเทียนเพราะว่าข้างนอกมันก็จะมืดนะคะ ไฟฟ้ากับเปลือกขึ้นกันค่ะ,คะนี่ค่ะนี่ค็คือไฟฟ้านะคะแล้วก็มีไฟฟ้ายุทุกจุดทุกมุมเลยคะ่ะทุกคนแต่ว่าที่จุดเทียนเนี่ยกับพราวามันเป็นช่วงฤดูหนาวเพิ่นพักกันเหตุแบบหนี้มาแต่ไหนแต่ไรนะคะนั่นแหละค่ะก็เลยมาตอบ f c นะคะว่าเป็นอย่างจังคอยจุดเทียนนะคะหนาร้อนที่ว่าจุดกับพาวามันฮอนนะคะ นานาจุดกับภาะวะเทียนาอาจจะเฮ็ดให้มีความอุ่นบ้างนะคะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นประเภทนี้ของอคนยุโรปนะคะที่เขา,อ,าอยู่ในความเมื่อในช่วงฤดูหนาวเขาก็จะชอบจุดเทียนนะคะมันเองกับ่่นมีอย่างมาคุยมาไล่งานดอกคะ่ะทุกคนกัน เหตุงานตามปกตินะคะเพื่อนที่ทํางานกับพักกันอาติดโควิดนะคะอาทิตย์ป่วยอาทิตย์นี้น่นะพัก,กันติดโควิดนะคะทุกคนคอยแต่คิดว่าคอยติดโควิดคือกันแหละคะ่ะรู้สึกว่าปวดหัวแหง้งแห้งนะคะแต่ว่าอาการภา,ายนอกนะบอกเป็นว่ดแห้งคือเพื่อนนะคะแต่ว่าปวดหัวคะ่ะปวดหัวแน่นะคะทุกคนเป็นทุกคนเลยนะคะคนหนึง่งสหายแล้ว เพื่อนต่อมากกับเป็นอีกทั้งสี่นะคะแต่ตอนนี้นะ่ะยังอยู่สองคนนะคะเราคอยกับปวดหัวแลวการรู้สึกว่าขอจะแห้งพร้อมนะคะทุกคนนั่นแหละกานี่แหละคะ่ะ๋ยวนี้โควิดเข้าประเทศสวีดเดนอีกแล้วนะคะคนป่วยกันหลายมากเลยค่ะเด็กน้อยนักเรียนนะคะทุกคนพ่อแม่กัดติดจากลูกเต้าแล้วก็ที่บ้านพักคนชรายัางสี่นนะคะ ได้ข่าวว่าพากันติดโควิดเยอะเหมือนกันนะคะอยู่อมองที่คอยทำงานนะคะเอฟซีถามว่าไปไทยไกลเห็นเบื้องแน่ว่านาวๆสิไกลอยู่จังใดนะคะ,อะตอนที่คอยเลิกง,งานมากอ่ะ,อะพญยายกะหินอ่ะขายเยี่ยวน่ะละค่ะแต่ว่าขั้นเยี่ยวหน่ำจะตูใหญ่มันจะเอา สามารถเอาไก่ขึ้นได้นะคะแต่ว่าอนกตัวนี้นะเอาไก่ขึ้นมาได้นะคะทุกคนนั่นแหละพญยนเรียกว่าบบ,บมันเย,ยวดอกแต่ว่าคล้ายๆกับเย,ยวน,น,น,ะะนั่นแหละค่ะนั่นแหละพันยันแล้วเอื่นซื้ออยอะๆคอยจำไว้ได้ว่าซื้ออย่างนะคะนั่นแหละค่ะหนาวๆยังซีไก่น่ะกะกะออกมาได้นะคะทุกคนครับออกไม่เคีย่ยกินหยาหยากับเป็นน้ําแข็งเขาบอกว่าเคีย่ยของเขานั่นแหละคะ่ะแต่ว่ากะ เปิดไฟตรงกาไวในคอไข่ตลอดคืนละค่ะนั่นแหละตลอดคืนตลอดวันเลยค่ะเพราะว่าสงสารไฟตรงกากับมีความอุ่นแนจากน้อยนะคะ่ะสงสารเมื่อน,นี่นะบอไข่ชักฟ้องมาสัน่นเขาทุกคนสงสัยจะกลัวกลัวอ่าเยี่ยวกลัวนกตัวนั่นนะคะ่ะนั่นแหละพญาวาได้ยินเสียงห้องไก่ห้อง,องแล้วชี่นี่กะกะเงียบไปมาสัน้นแล้วโดนเติบแล้วก็เลย ออกมามาหาเบิงแล้วนับเบิงไก่บลาไก่คือปลาทอ,อยู่ทอเกว่าสันค่ะนั่นแหละก็เลยรูว้ว่าเยียวนะนกนะมาจับไก่แล้วนะคะนั่นแหละ <c oughs> แล้วเรือกตัวนะคะเพราะว่าไก่ตัวนั้นกับเท่าแล้วนะคะทุกคนค่ะเมื่อน,นี้เขาคุยกันพ่อหอมปากหอมคอทักทายกันเซ่อๆนะคะเมื่ออื่นคอยส้นพญาวา ขอนใ้เมืองไปซื้อขาหนี้วนะคะเพราะว่าขอยอ่ได้กินขหนียวมาเป็นเดือนแล้วนะคะทุกคนนั่นแหละเราอาจจะได้ซื้อของหลายอย่างอยู่นะคะกะไปเบื้องก่อนนะคะว่าจะได้ซื้อ,อยางแต่ส่วนมากของใส่ของอยางขอยก็ซื้อ,อยุ้าน,นี่ลานที่ขอยทํางานแล้วล่ะคะ่ะได้จะไปซื้อเฉพาะของที่บ่มีใน้านนี่แหละคะ่ะทุกคนค่ะเมื่อน,นี้ก่อยสิบขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมหายมาดามบานนอกกับพญยายันังนะคะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคะ่ะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะบ๊ายบาย